สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับดีเจเก่งคู่กรณีเผชิญหน้าบนโรงพักตำรวจนัดเปิดคลิปวงจรปิดให้ดูกันจะๆใครชนใครก่อนนะครับ เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองห้าห้าเก้า นะครับพันตำรวจเอกสมคิดสมบูรณ์พนักงานสอบสวนสน.ดินแดงครับและร้อยตำรวจโทสุภกรแสงจันทร์พนักงานสอบสวนสน.ดินแดง ได้เรียกตัวภัทรศักดิ์เทียมประเสริฐอายุ สามสิบห้า ปีหรือดีเจเก่ง และนายกวินการศรีลือชาอายุ สามสิบสอง ปีสถาปนิกคู่กรณี เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะครับโดยทั้งคู่ได้เดินทางมาถึงสน.ดินแดงและแยกเปิดห้องสอบสวนกันคนละห้องทั้งนี้เนื่องจากมีการแชร์ข้อมูลในสังคมออนไลน์อ้างว่าเก๋งยาริสของนายกวินการขับไปชนท้ายรถปิกอัพวีโก้ของดีเจเก่งก่อนทำให้ดีเจเก่งโมโหและกลัวว่าจะถูกทำร้ายเลยถอยปิกอัพชนหน้ารถเก๋งยาริสถึงสองครั้งซ้อนนะครับทั้งนี้มีรายงานว่าตำรวจสน.ดินแดงได้คลิปจากกล้องวงจรปิดบริเวณถนนมิตรไมตรีซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุมาแล้วโดยจะเปิดให้คู่กรณีทั้งสองคนดูพร้อมๆกันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเช่นไรกันแน่ใครปาดหน้าใครก่อนใครชูนิ้วกลางให้กันก่อนและใครชนใครก่อนกันแน่นะครับอย่างไรก็ตามนายกวินการคู่กรณีให้สัมภาษณ์นะครับก่อนเข้าพบพนักงานสอบสวนว่าตนยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปตามที่เคยบอกไปแล้วตนไม่ได้ขับรถไปชนท้ายคู่กรณีก่อนแต่คู่กรณีถอยรถมาชนรถของตนนะครับ
เราก็มาขั้นมันได้นะครับ
นี่นะครับคลิปคู่กรณี
ขอขอเล่าขอเล่าตามที่ผมเข้าใจนะ
ดีเจเก่งเปิดใจนะครับไม่ได้ชนก่อนนะครับ
คืออ่าเลนที่สามารถรอรอรอเลี้ยวเข้าถนนมิตรไมตรีจากถนนวิภาวดีได้เนี่ยมีมีทั้งหมดสองเลนครับผมแล้วผมเนี่ยก็วิ่งมาเลนที่สองซึ่งอยู่ด้านนอกครับอ่าผมผมวิ่งมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็กำลังจะรอเลี้ยวกระบะคู่กรณีเนี่ยขับมาจากเลนที่สามด้านนอกเข้ามาแทรกโดยโดยที่ไม่ให้สัญญาณไฟก่อนหน้านี้ผมไม่เคยเจอเขามาก่อนผมผมผมบอกในในมุมมองของผมนะผมพูดได้เลยว่าผมไม่เคยเจอเขามาก่อนเขาแทรกเข้ามา